หาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วของขวัญที่ลิซ่าBLACKPINK มอบให้กับแดนเซอร์ YG จบกันโปรโมทไปแล้วสำหรับผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของไอดอลสาวลิซ่าBLACKPINK หรือลิซ่าลาลิสามโนบาลนั่นเอง กับอัลบั้มลิซ่า First Single อัลบั้มลาลิสาที่กระแสตอบรับถล่มทลาย สร้างสถิติชาร์ตระดับโลก โดยสาวลิซ่าก็ได้ฝากข้อความถึงแฟนๆทุกคนทุกกำลังใจกำลังสนับสนุนที่มอบให้ โดยกล่าวว่า ขอบคุณที่รักหนูและไม่ว่าหนูอยากทำอะไร ทุกคนก็พร้อมที่จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ อยากบอกทุกคนว่ารักและคิดถึงมากๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เจอหนูอย่าเสียใจ หนูรู้ว่าทุกคนคอยส่งกำลังใจมาให้หนูตลอด ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันมาตลอด และล่าสุดสาวลิซ่าก็ได้เผยอีกหนึ่งความน่ารักเพื่อตอบแทนเหล่าทีมแดนเซอร์ YG ที่อยู่ร่วมกับเธอมาโดยตลอดระยะเวลาการทำอัลบั้ม งานนี้สาวลิซ่าจึงได้ตอบแทนทุกๆคนด้วยแหวนแทนใจ ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เพราะงานนี้สาวลิซ่าเธอตั้งใจลงมือทำเอง โดยลิซ่าBLACKPINK ได้เปิดเผยว่า แทนที่จะซื้ออะไรให้ คิดว่าทำอะไรให้โดยที่ต้องใช้ความพยายามทำขึ้นมาเอง อย่างแหวนน่าจะมีความหมายมากกว่า ทุกคนทำงานกันหนักมาก หวังว่าทุกคนจะใส่แหวนที่หนูทำให้ ทุกคนทำได้ดีมากๆเลย ขอบคุณนะคะ เป็นเพราะว่าความน่ารักนิสัยเป็นกันเองแบบนี้กับทุกคนนี่เองไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็รักและพร้อมสนับสนุน และอยากจะปกป้องเธอ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ